สวัสดีครับท่านครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสมศักดิ์พิมพ์สเกียรติครับ อยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับก่อนที่พี่สมศักดิ์จะมาดื่มน้ำพะวันเป็นอะไรมาก่อนครับ
ผมเองเป็นริดสีดวงทวารครับ อาการริดสีดวงทวารเนี่ยผมเป็นมาประมาณ30กว่าปีครับ ก็มีการดูแลรักษาตัวเองมาอย่างต่อเนื่องแต่อาการก็เหมือนกับว่าไม่มี ที่ว่าบางครั้ง ก็ดีบางครั้งก็ จะระบมขึ้นมาก็จะมีอาการเป็นเลือดออกมาสดๆแล้วก็จะ
30 กว่าปีเลยนะครับ
ครับ
มันทรมานยังไงครับ ตอนปวดหนักออกมานี่มันเป็นยังไงฮะ
ปวดหนักออกมานี่คือเวลาเราไปถ่ายเสร็จแล้วออกมา ที่ติดดวงเขาจะเป็นก้อนเป็นหน่อออกมา เราจะต้องช่วยดันเข้าไม่งั้นมันจะปวดมากครับ
อืม
ถ้าเราจะปล่อยให้ธรรมชาติที่ว่าหลังจากที่เราถ่ายเราล้างชำระความสะอาดแล้วจะปล่อยให้เข้าเองนี่ไม่เข้า
ไม่เข้าเลยต้องใช้มือดันเข้าช่วยเหรอ
มือดันเข้าช่วย
บางครั้งเขาออกมาเป็นเลือดเลยเหรอฮะ
เลือดนี่ออกมาเป็นสดๆเลยนะครับ
โอ้
ถ่ายนี่คือไหลออกมาเหมือนกับไปเลือดที่เราไปปาดคอไก่เลย
อืม
ไหลแบบผมเห็นแล้วตกใจแต่ผมเจอจนชินครั้งแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยผมตกใจมากผมมาโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกว่ามันเป็นเลือดไหลออกมาจากข้างใน อาการรักษาก็รักษาตามอาการก็มีผมก็ใช้สมุนไพรแต่ทีนี้ สมุนไพรก็ช่วยได้พอทุเลา แต่พอดีผมมารู้จักกับน้ำ
ครับ
Power One
หลังจากได้ดื่มน้ำพะวันไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โดยก็ ดื่มน้ำ Power One วันแรกผมดื่มไป5 ขวดครับโดยที่ว่าผมไม่รู้ตัวเลยว่าผมก็ดื่มแบบว่าอยากจะให้สุขภาพเราดีขึ้นแต่พอตอนเย็นผมกลับเข้าไปบ้านผมจะไปอาบน้ำช่วงประมาณ2 ทุ่มผมเปลี่ยนกางเกงออกมาผมตกใจว่าเอ๊ะ อะไรมาเปื้อนกางเกงที่เป้ากางเกงผมมาดูแล้วมันเป็นจะว่าเลือดแต่ทำไมมันสีดำ ผมดูแล้วเพราะว่าผมปกติผมก็ จะเจอกับตัวเองแต่จะเป็นเลือดสีสดๆเลือดสีแดง
ครับรอบนี้เป็นสีดำเลย
รอบนี้เป็นสีดำ
แสดงว่าฤทธิ์ดวงทวารแตกเลยเหรอฮะ
ใช่ครับคืออาการที่ผมดูแล้วเพราะว่าหน่อที่โผล่มานอกรอบนอกรูทวารนี่ผมจะมีเป็นเม็ดใหญ่ประมาณสักนิ้วโป้งมือสองนิ้วโป้งวางคู่กันนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่า ริดสีดวงกีบมะเฟือง
อ๋อครับ
ครับผมแล้วผมพอผมแกล้งเจงแล้วผมคำดูผมมือรวบดูมันไม่มีหน่อโผล่มา
ยุบหายไปเลยเหรอฮะ
หายไปเลยผมก็ตกใจ
อุ้ยแค่5 ขวดวันแรกแค่นั้นนะ
ด้วยความตกใจมากมันอยู่ด้วยกันมาตั้งนานทำไมมันหายไปผมก็ค้นหา
ที่เป็นมาในร่วม30 ปีนี่นะ
ใช่ครับ
กินน้ำแค่วันแรก5 ขวดนี่นะ
ครับผมก็ยังปาฏิหาริย์ในตัวเอง
โอ้
เกิดขึ้นได้ยังไงนี่แล้วหลังจากที่ตื่นเช้ามาผมก็ยังไม่แน่ใจผมไปเข้าห้องน้ำ
อืม
โดยที่ว่าผมไม่ได้ปวดถ่ายนะแต่ผมแค่ไปเข้าพิสูจน์ว่า มันหายจริงไหม
อืม
ผมนั่งยองๆดูไม่มีเลยครับท่าน
อุ้ยแสดงว่า
หลังจากนั้นแล้วผมว่าแสดงว่าน้ำนี้จะออกฤทธิ์ ด้วยความคิดผมว่าน้ำนี้ต้องออกฤทธิ์ไปขับให้ของเสียที่เป็นเลือดเพราะว่าเลือดตัวนี้มันจะเป็นเลือดช้ำๆเลือดที่ว่ามันก่อให้
ออกสีดำๆเลยเนาะเป็นเลือดเสียนั่นเอง
เป็นออกสีดำ เลือดเสียที่ว่ามันห่อมีเป็นหนองมา
ครับ
เหมือนกับมีอะไรไปแทงนะครับเนาะ
ครับ
น้ำเราเนี่ยพลังแม่เหล็กน่าจะไปแทงให้ไล่ที่ว่าเป็นของเสียออกจากร่างกายเราโดยธรรมชาตินะครับเนาะ
ครับ ครับหลังจากได้ดื่มน้ำวันนั้นก็คือฤทธิ์ดวงตะวันหดเข้าไปเลยเหรอฮะ
หดเข้าไปที่ผมว่าหายนี่คือที่เป็นหน่ออยู่สองหน่อที่ว่าประมาณนิ้วโป้งมือเนี่ยหายไปเลย
อืม เนาะ โอเคมั่นใจเลยเนาะ
มั่นใจเลยครับ
โอ้ฝากความมั่นใจถึงท่านผู้ชมทางบ้านในการดื่มน้ำนิดหนึ่งครับ
ก็อยากจะให้ พี่น้องทุกท่านที่ว่ามีอาการเป็นริดสีดวงเหมือนกับผมที่ คนส่วนใหญ่เป็นริดสีดวงแต่ไม่กล้าเปิดเผยส่วนใหญ่จะเก็บเอาไว้อยู่คนเดียวผมเองก็ไม่เคยเปิดเผยให้ใครฟังแต่ครั้งนี้ด้วยความประทับใจ อยากจะแบ่งปันให้พี่น้องเราที่ทรมานเกี่ยวกับริดสีดวงนี่มันทรมานมากเลยนะครับผมเองนะตัวผมเองทรมานมากให้ท่านได้ทดลองดูอย่าเพิ่งเชื่อผมพิสูจน์ด้วยตัวเองครับน้ำเรานี่ขวดหนึ่งไม่แพงราคาแพ็คหนึ่งก็390 บาทคุณลองตัดสินใจซื้อสุขภาพด้วยเงิน390 บาทดูนะครับแล้วท่านจะ
ครับ
ประทับใจหรือไม่ประทับใจท่านต้องคำตอบอยู่ที่ตัวท่านจะกล้าทดลองไหมแค่นี้ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่สมศักดิ์ครับที่เป็นวิทยาทานเนาะให้คนได้ดื่มกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ